สบายดีทุกคนสบายดีกับบรรยากาศอยู่ที่บ้านคอนใต้เนาะอยู่ที่ดอนเดดและดอนคอนนั่นเองเนาะสถานที่ดังกล่าวนี่เนาะเป็นดอนที่อยู่กลางแม่น้ำของเนาะตอนใต้อยู่ที่เมืองโขงแขวงจำปาสักนั่นเองเนาะสถานที่ดังกล่าวนี่ภายในดอนนี้เนาะกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่หลายคนเนาะมักจะมาเดินทางมาท่องเที่ยวในเชิงท่องเที่ยวในเชิงแบบธรรมชาติและก็วิถีชีวิตของประชาชนเนาะอันนี้ก็คือจะเป็นภาพบรรยากาศอยู่ภายด้านอ่าในเนาะของบ้านดอนใต้นั่นเองเนาะที่ทุกคนเห็นนี้ก็คือจะเห็นว่ามีภาพบรรยากาศที่เป็นวิถีชีวิตของประชาชนในรูปแบบบ้านๆเนาะวิถีชีวิตที่แบบเรียบง่ายของเขาเจ้าเนาะแต่ว่าปัจจุบันนี้เนาะเส้นทางที่อ่าย่างอยู่นี่เนาะก็เป็นเส้นทางคอนกรีตเนาะที่เพิ่นหากะสร้างมาแล้วใหม่ๆเนาะในวันที่ยี่สิบหกเดือนอ่าเดือนเดือนสองนี่บ่เนาะปีสองพันยี่สิบสองนี่แหละเนาะตามที่เห็นอยู่ป้ายเพิ่นเขียนเอาไว้บอกแบบนั้นก็เป็นโครงการเนาะการช่วยเหลือและการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวอยู่ในสถานที่ดังกล่าวนี้เนาะก็คือจะเป็นจุดท่องเที่ยวแล้วก็มีเรื่องราวของกับประวัติศาสตร์เนาะที่อันทราบมานานนั่นแหละเนาะดอนแห่งการดังกล่าวนี้ภายในดอนเดชและก็ดอนคอนนี่เนาะเราก็จะเห็นว่ามีเป็นอ่าน้ำตกตาดลีผีแล้วก็จะเห็นจุดที่มีหัวรถไฟเก่าเนาะแต่สมัยฝรั่งพู้นแหละเนาะแล้วก็มีทางรถไฟขวรถไฟนั่นเองเนาะนี่เราก็จะเห็นน้องๆน้อยๆโอ้สิพากันไปใส่นี่สิพากันไปใส่ขี่รถล้อลิ้น
บ่มี
ขี่ล้อลิ้นบ้านนี่กินคำใหญ่เลยคือบ่ปั่นหมูกินเลยกัดกัดเบิ่งกัดเบิ่งกัดคำใหญ่เบิ่งกัดคำใหญ่เบิ่ง
กัดเบิ่ง
บ่ส้มว่ะ
หวาน
มันหล่นเองติ
แมน
อันนี้อันนี้แกล้งหนึ่งที่นี่นะเป็นแกล้งเลยบ่ภายในบ้านเลยบ่นี้ผู้ผู้ใดผู้ใดเป็นผู้ใดเป็นหัวโจไผคือหัวโจไผผู้นี้แกนนำติผู้นี้แกนนำ
ไปที่ไหนเนี่ย
ฮะข่อยมาแต่เวียงจันทน์เคยไปบ่เวียงจันทน์เคยเห็นบ่
เคย
เคยไปบ่
นครหลวงเวียงจันทน์เหรอ
แม่นนครหลวงเวียงจันทน์นั่นแหละเจ้าเจ้าเฮียนอยู่ปอใดแล้วเจ้าเฮียนอยู่ปอใดแล้ว
สี่
ปสี่โอ้จักปีละจึงเฮียนอยู่ปสี่
ขอคนหนึ่ง
จักปีละนี่
ขอคนเนาะเอาคนหนึ่งเนาะ
บ่เจ้านะจักปีแล้วอายุจักปีแล้วเจ้าจักปีแล้ว
จักปีสิบสอง
จักปี สิบสองปีเฮียนปสี่อ๋อ
ไปนั้นม
สอง
สอง
มสอง
สามปี
สิบสามปีชื่อหยังเจ้า
ไม่
ชื่อใหม่เคยไปเวียงจันทน์บ่เคยได้ไปบ่เป็นแนวใดเวียงจันทน์คืออยู่บ้านเฮาบ่
นะ
อ๋อคือบ่อยากไปอยู่เวียงจันทน์บ่อยากไปอยู่บ่ บ่อยากอยู่นี่สบายกว่าเนาะ อยู่เวียงจันทน์มันลำอืม อยู่เวียงจันทน์มันลำบากเนาะ มีแต่รถใหญ่อยู่พี่สบายเนาะเลาะบ้านเฮาเลาะนี่แบบนี้ได้ อยู่เวียงจันทน์เลาะบ่ได้ดอกเวียงจันทน์ฮะ
เมื่อไหร่จะมา
มื้อนี้แหละจักหน่อยข้อยก็เมื่อแล้ว เมื่อแล้ว โอกาสหน้าสิมาลิ้นใหม่ มายามใหม่
แล้วเออถามว่าถามเรื่องไปยังว่ากันแล้ว
โอ้ยอ๋ออ๋ออ๋อไปอ่านซะ
โอ้รถนี่
ล็อกเกอร์ซีใส่
คือมีทะเบียนรถนี่ หึรถนี่คือมีทะเบียน
จักป่าแล้ว เราอยู่ดูเวียงจันทน์
โอ้ฮะไม่ใช่อ่ะ
ปลาล็อกเกอร์ว่ะปลาล็อกเกอร์ชิปใช่
อืม
ปลาล็อกเกอร์ชิปใช่จักว่ะ
บ่บ่ฮู้จัก อยู่แถวใด
เราขายอยู่เวียงจันทน์
อืมโอ้โหนี่
ไปว่าไปอ่านซะ
ฮะ
อ่านซะ
อาบน้ำอยู่เกาะ
ซะ
น้ำสา อาบน้ำสา น้ำสาอยู่ไส
มันแสบป่า
น้ำหนองสระนี่เนาะ หนองสระอันนี้อันโรงแรมนี่บ่อ๋อ
จะนอนอยู่เดี๋ยวก่อนดิ
บ่ค่อยนอนอยู่รูมพูนอีกบ่รูมหนึง ค่อยคิดว่าเป็นอันนั้นอันนั้นอีก ไปเลยเอาไป ไป ขอบใจ ไป
บักเปีย
หนัก แกล้งประจำบ้านเนาะ นี่ งานของเพิ่นก็จะเป็นวิถีชีวิตเรียบง่ายเนาะก็สไตล์เขาก็จะค่อนข้างว่าจะเห็นเป็นลักษณะที่แบบว่าเป็นเฮือนไม้เนาะมุงด้วยสังกะสี แล้วก็จะมีกล้องตารางจังซี่เนาะ เนาะเฮือนก่อสร้างของเพิ่น ก็จะมีหลายรูปแบบเนาะหลายสไตล์อยู่นี่ เออคักๆเนาะขอเชิญชวนทุกท่านเนาะลองมาสัมผัสลองเบิ่งเนาะหากว่าท่านไหนมักในการท่องเที่ยวแบบนี้ในวิถีชีวิตของประชาชนเนาะได้โอ้ลมกับประชาชนได้เห็น การดำรงชีวิตของเขาเจ้าจังซี่เนาะได้เห็นแบบติดพันเลยเนาะการใช้ชีวิต แต่ว่าเสียดายเนาะมีโอกาสได้มาอยู่ บ่ได้หลายมื้อเนาะอยู่น้อยๆมื้อเองก็สิได้เดินทางกลับมื้อนี้ก็สิได้ออกจากดอน อ่าดอนคอนแล้วเนาะดอนคอนแล้วก็สิได้ไปต่อดอนเดดออกจากดอนเดดก็สิได้ไปต่อที่ปากซอง นี่เนาะ นี่รถที่เพิ่นใช้ ในการ ทำมาหากินของเพิ่นเนาะก็คือจะใช้เป็นรถเอิ้นว่ารถตอกๆรถตอกๆรถไถนานี่แหละเนาะ เรียบง่าย ส่วนอยู่ในดอน ก็ คักอย่างนึงเนาะอยู่แบบวิถีชีวิตเรียบง่ายบ่ต้อง อ่าวุ่นวายเนาะในตัวเมืองให้อยู่แบบที่เราเคยอยู่เป็นชีวิตแบบนี้ คักดี ก็เป็นเฮือนซานของเพิ่น ໂອ້ ຄັກໆ ຂ້ອຍມັກເນາະ สไตล์วิถีชีวิตแบบนี้ อยู่กันแบบนี้ บรรยากาศยามมื้อเช้าตอนเช้าๆแฮ่งบักดีๆเลย ตอนเช้าๆหั่น นี่เนาะ โอ้ ข้อยยังติดใจข้างหลังนี้อยู่ทุกคน เดี๋ยวๆๆขออนุญาตถ่ายรูปไว้ก่อนเด้อทุกคนเด้อ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวข้อยจะพาทุกคนย่างไปเบิ่งต่ออีกมุมหนึ่ง อยู่นี่หันมีจุดไฮไลท์ที่สำคัญเนาะก็คืออันได้อ่าครูบาเพิ่นเล่าให้ฟังว่าอยู่ภายในวัดอยู่ในวัดอันแห่งนี้หั้นนะอยู่อันบ้านอันคอนใต้นี่นะจะมีพระธาตุพญาขี้หอมนะอยู่ทางด้านหลัง แล้วข้อยก็ได้ย่างไปเบิ่งละก็เห็นว่าเป็นพระธาตุเก่าอยู่ทางด้านหลังของศาลาวัด เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ่งฤดูนี้ก็ฤดูหมากม่วงอะไรเนาะหมากม่วงจะใช่หมากม่วง อันนี้จะเป็นสามแยกเข้าไปวัด อันนี้จะเป็นบ้านคอนใต้เด้อทุกคน มันจะมีคอนใต้ คอนเหนือ แล้วก็ห่างคอนเนาะ ห้านค้า อันนี้จะเป็นห้านค้านะภายในดอนแห่งนี้ นี่นี่นี่รถนี่เนาะ อันนี้รถอันอ่ารถประจำครอบครัวเพิ่นได้นี่เนาะ อ่าใช้ในการขนขนเครื่องแล้วก็ใช้ในการไปมา ขี่ไปในนี้คักว่ะทุกคนข้อยว่าคักได้เนาะแบบนี้เนาะ สไตล์แบบนี้ ไปย่างต่อเดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปเบิ่งบรรยากาศภายในในวัดเนาะ อ่า แต่ละบ้านแต่ละดอนเนาะเพิ่นก็จะมีมีวัดอยู่แต่ว่าอยู่นี่หันมีความสำคัญก็คือเราจะเห็นมีทางวัดแหน่แล้วก็มีทางโรงเรียน โรงเรียนก็มีระดับประถมสมบูรณ์เนาะมัธยมสมบูรณ์พู้นใดแล้วก็มีศาลาอ่าศาลาสุขศาลาเนาะอ่าสุขศาลาก่อน แต่ว่าที่ที่แปลกเนาะบ่เคยอ่าเห็นอยู่ในตัวเมืองของเราหั้นนะก็คือก่อนที่เราจะเข้าไปด้านในบริเวณของเขตวัดเนาะมันจะมีประตูโขงเนาะแต่ว่าส่วนยับออกมานอกของประตูโขงนี้เนาะจะเห็นว่าจะเป็นอ่าธาตุเนาะธาตุนี้ก็จะเป็นอ่าสำหรับบรรจุกระดูกสำหรับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วตายจากไปแล้วเนาะแต่วัดนี่มีมนต์เสน่ห์อยู่บ่อนที่ว่าติดกันกับสายแม่น้ำที่เย็นสบายและก็สะอาดสะอ้างเนาะเดี๋ยวจะพานำพาทุกคนย่างย่างเลาะไปเบิ่งเนาะ อ่าสิพาทุกคนย่างไปซื้อเพื่อเบิ่งพระธาตุบ่หรือว่าสิย่างเข้าไปทางด้านนั้นจะเป็นสวนเนาะสวนนั้นของพระอ่าอยู่ในวัดนี้เนาะเราก็จะเห็นว่ามีต้นมะพร้าวเนาะอายุก็หลายสิบปีได้เนาะต้นมะพร้าวนี่ก็ได้สังเกตเบิ่งจากความสูงของก็ว่าเนาะดอนนี้ส่วนหลายแล้วเขาก็คือจะสังเกตเห็นว่าจะมีต้นมะพร้าวส่วนใหญ่ส่วนหลายเลยถ้าว่าเฮาเบิ่งจากอีกมุมนึงมาจังซี่ยามค่ายแล้งนี่จะมีบรรยากาศที่อีกแบบนึงจะมีบรรยากาศค่อนข้างว่าจะเย็นและจะมีภาพบรรยากาศที่สวยงามหลายเนาะอยู่ในดอนนี่เสียดายบ่ได้มีเวลาที่อยู่ได้ดนขนาดนี้เนาะก็คือได้มานอนอยู่นี่แต่เพียงแต่คืนเดียวแล้วก็จะได้กลับอีกแล้วเพราะว่าก็กำหนดเนาะที่จะกลับฮอดนครหลวงเวียงจันทน์ก็ที่สิบปลายเนาะนี่อันนี้ก็จะเป็นประตูโขงทางเข้าวัดเนาะเนาะพญานาครูปปั้นพญานาคก็ติดผูกพันกับชาวลาวเขาเนาะชาวศาสนาพุทธของเราเขานี่มีความเชื่อในเรื่องนี้นี่ก่อนอื่นเนาะจะเข้าไปฮอดภายด้านในอันนี้ก็จะเป็นการรีวิวเนาะรีวิวทางสวนของบ้านแล้วก็ทางภายด้านในวัดเนาะก็คือได้พาทุกคนไปเบิ่งทางสุขศาลาแดไปเบิ่งโรงเรียนแดอ่าไปเบิ่งส่วนอ่าที่สำคัญแน่แล้วก็มาเบิ่งวัดแน่เนาะก็เพื่อให้มันได้อรรถรสแล้วก็ให้มันได้รูปแบบเต็มรูปแบบเนาะทุกคนเบิ่งนี่ต้นพร้าวนี่เนาะโอ้อ่อนซ้อนความสวยงามเนาะของดอนนี่งามบ่ค่อยว่างามเด้เอองามเลยแหละเนาะแบบนี้เนาะต้นมะพร้าวนี่ก็มีอายุหลายสิบปีบ่แม่นห้าสิบปีแล้วบ่เนาะจากสันนิษฐานนะค่อยเดาเด้อก็ประมาณนั้นแหละเพราะว่ามันสูงหลายต้นมะพร้าวนี่ห้าอ่าสิบปีนี่ก็ยังอยู่ต่ำๆนี่อยู่เนาะสิบปีก็ได้แต่ว่าอันนี้สูงฮอดพุ่นแล้วเนาะพูดฮอดถึงพุ่นแล้วบ่ต่ำกว่าห้าสิบปีละต้นมะพร้าวนี่เนาะนี่ก็คือขอบเขตบริเวณภายในเดินวัดของเพิ่นกว้างขวางสะอาดงามตามีสีสันพื้นพื้นก็เป็นหญ้าเนาะด้านเทิงก็จะเห็นเป็นกกบักพร้าวง่ายๆแบบนี้เลยยับต่อมานี่น้อยนึงเนาะก็จะเห็นเป็นอันนี้จะเป็นหอกองเนาะหอกองแล้วเดี๋ยวจะลองพาทุกคนขึ้นย่างไปเบิ่งเนาะเดี๋ยวจะเห็นภาพมุมสูงขึ้นเห็นมุมสูงๆเนาะเป็นแนวใดหอกองของวัดเนาะอึบอึบ นี่ไอ้เนาะส่วนนั้นก็คือจะเป็นศาลาวัดเก่าเนาะทางด้านหลังนั้นก็จะมีเป็นพระธาตุอันพญาขี้หอมเนาะที่ข่อยได้เว้าเตือนๆให้ทุกคนแล้วเนาะเย็นดีเนาะบรรยากาศอยู่นี่เย็นหลายเพราะว่าติดกับธรรมชาติเนาะติดกับอันแม่น้ำแม่น้ำมันกับแม่น้ำของเนาะเขตแดนจุดนี้นะเนาะเป็นเขตที่มีแม่น้ำของที่ยาวที่สุดเลยเนาะถึงสิบห้ากิโลพูดเลยเนาะสมญานามว่าเป็นสี่พันดอน สี่พันดอนเลยเนาะ สี่พันดอนทุกคนจุดนี้เย็นคักเย็นคักเย็นแน่เออระฆังของเพิ่นระฆังเพิ่นคือเอาอ่าเป็นถังแก๊สเนาะบ่มีระฆังอะเนาะอยู่วัดนี่เนาะอืมคันมีระฆังนี่คือสิดีเนาะทุกคนเนาะทุกคนว่าแนวใดถ้าว่าอยู่วัดนี่เพิ่นมีระฆังก็คือสิดีแต่ว่าเพิ่นใช้เป็นถังแก๊สถ้าว่ามีศรัทธาเนาะเรื่องศรัทธาเข้ามานี่ก็คือสิดีเนาะมามอบให้เพิ่นเป็นเฮ็ดบุญทางเป็นระฆังของวัดเนาะอันนี้เนาะก็คือจะเป็นสายน้ำเนาะที่น้ำของนี่แหละเนาะไหลไหลจากส่วนนี้เนาะแล้วก็ลงออกไปจนฮอดลีผีพุ่นเนาะนี่จุดที่นี่เราก็จะเห็นลักษณะที่มันเป็นแก้งหินละเนาะก็คือเขาจะเห็นเป็นลักษณะเป็นน้ำอ่าเป็นคลื่นน้ำลงไปละเนาะจนไปฮอดพุ่นเนาะย่างลงไปนี่ก็ได้เนาะถ้าว่าเขาจะไปอ่าเบิ่งลีผีก็ไปตัวนี้ก็ได้เนาะน้ำตกตาดลีผีหรือว่าเขาจะขี่รถไปนี่ก็อีกประมาณนี่ก็ประมาณเจ็ดร้อยหรือว่าหกร้อยอ่าหกร้อยเมตรนี่แหละเนาะก็จะฮอดเลยเนาะเพราะว่านี่นะเฮาแนมไปนี่จะเห็นแล้วเนาะนี่นี่นะว่าจุดที่มันเป็นเทือดอยู่นี่แล้วเราเห็นแบบนี้คิดว่ามันบ่ได้ไหลแหงเนาะแต่ว่าไหลแหงนี่ทุกคนสังเกตเบิ่งอยู่จากอ่าเครื่องกลางมันจะเป็นลักษณะน้ำกระแสน้ำมาพุ่นเนาะพุ่นขนาดนั้นเลยแล้วลงไปฮอดพูดแห้งไหลไปแห้งเจอไปเจอเป็นก้อนหินเนาะก้อนหินที่หลายๆก้อนก้อนน้อยก้อนใหญ่ใส่กันแล้วก็จะเป็นกระแสน้ำวนขนาดใหญ่เนาะในนี้ก็จะเป็นท่าเรือเรือของประชาชนเนาะที่เอามาปะไว้อยู่ในท่านี้เนาะเดี๋ยวขออนุญาตล้างมือแป๊บนึงเด้อโอ้น้ำก็ค่อนข้างว่าจะเย็นเนาะเย็นหลายอึบโอ้คักเนาะเรือของเพิ่นนี่สไตล์เรือแบบนี้ปีเปลี่ยนปลายแหลมๆช่วยออกมาอย่างสิปะย่างไปเบิ่งอีกฝากกำหนึ่งเนาะก่อนจบคลิปวิดีโอนี้น้ำกัดที่ครูบาเพิ่นเว้าให้ฟังวังกี้นี่เนาะตอนที่คอยย่างเข้ามานี่เพิ่นว่าจุดนี้หันเพิ่นว่าเป็นธาตุค้ำว่าซั่นอยู่ทางก้องของธาตุนี่นะมีค้ำจังซี่เนาะจังซี่แต่ก็เพิ่นพาเว้าก็เว้าตามเพิ่นนั่นแหละเนาะแต่ว่ายับออกมาน้อยหนึ่งเนาะก็คือจุดนี้จะมีเป็นพระธาตุใหญ่ใหญ่เนาะธาตุใหญ่ก็คือเพิ่นว่าเป็นพระธาตุพญาอันขี้หอมว่าซั่นพญาขี้หอมนี่ พระธาตุใหญ่เลยเนาะ แต่ว่าทางด้านเทิงหันจอบก็บ่มีละเนาะ หักพังเพลงมาแล้วแต่ว่าทางด้านหน้าก็จะมีเป็นสัญลักษณ์อักษรเนาะที่เขียนเอาไว้อยู่แต่แนมบ่เห็นเห็นแนมเห็นแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเขียนว่าแนวใดเนาะแต่ว่าลักษณะคือเป็นตัวหนังสือที่เป็นตัวหนังสือตะกี้หั่นเนาะแต่ว่าบ่แม่นตัวหนังสือภาษาลาวเนาะเป็นพระธาตุใหญ่เด้อยู่นี่เนาะอยู่วัดคอนใต้นี่เนาะมาเบิ่งอีกด้านนี้บัดนี้ทุกคนโอ้เนี่ยเขาก่ายยางลงมาหน่อยนึงมาจุดนี้ก็เห็นลักษณะเป็นน้ำไหลไหลวนแห้งละส่วนทางด้านนี้ได้ยินกระแสน้ำแห้งละนะจุดนี้ก็เลยเนี่ยส่วนทางกำด้านนี้ส่วนทางนี้ยังเห็นชัดเจนเลยชัดเจนบนที่ว่าก้อนดินจีเนาะหักพังลงมาส่วนด้านนี้จะเป็นส่วนทางด้านหลังของศาลาวัดเนาะสังเกตเบิ่งหลังคากะผุพังลงหลายเลยเด้ถ้าเบิ่งเนาะเพราะว่ามุงด้วยสังกะสีเนาะทางด้านเทิงหลังคาพูดอันนี้วัดเก่าวัดแก่แท้ๆเนาะลักษณะของฐานเอาเพิ่นก็จะเป็นสีมังทางนั้นลุ่มต่อขึ้นไปต่อเสาขึ้นไปก็จะแม่นเป็นไม้แต่ว่าน่าจะแม่นเป็นการบูรณะคืนมั้งเนาะเบิ่งสังเกตเบิ่งนี่เพราะว่าสังเกตทางด้านในก็จะมีเป็นเสาซีมังเสาเก่าอยู่ตัวหนังสือประตูนี่เนาะเบิ่งลักษณะอ่าที่พระพุทธรูปใบหน้าของพระพุทธรูปนี่จะค่อนข้างว่าจะแตกต่างจากพระพุทธรูปสมัยใหม่เนาะจะสังเกตเห็นเนาะก็คือองค์นี้ฐานอันนี้จะเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะรูปทรงลักษณะจะเป็นสไตล์คล้ายๆกันกับเอ้ยข้อยคิดบ่ออกเนาะบัดฮอดตอนนี้คิดบ่ออกนะว่าเอิ้นว่าอิหยังเนาะเฮ้ยแบบนี้เนาะมันจะแตกต่างเนาะแตกต่างจากอันที่เราเห็นกันอยู่ในปัจจุบันนี้เนาะเบิ่งฐานหลังคา ໂອ້ ນີ້ກໍຄືຈະເຫັນເປັນຖານກ້ອນຫີນ ຖານຖານຖານ ຄິດວ່າຈະເປັນວັດ ເປັນວັດຂະໜາດໃຫຍ່ເລີຍເນາະ ຢູ່ໃນສະຖານທີ່ດັ່ງກ່າວນີ້ ສັງເກດເບິ່ງຈາກກ້ອນຫີນ ເປັນກ້ອນຫີນສີ່ຫຼ່ຽມເນາະ ທີ່ເຮົາເຫັນຄ້າຍຄືກັນກັບຢູ່ວັດພູນັ້ນແຫຼະ ຄິดว่าในบริเวณนี้สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งก่อสร้างของวัดวาอารามสมัยแต่กี้พู้นเนาะ แต่ว่าก็อายุกาลหลายปีเนาะ อาจจะมีเรื่องเรื่องของการสงครามแหน่ อายุกาลนะก็หักพังเพลงไป แต่บรรยากาศภายในวัดนี้ก็เย็น ຫື เพิ่นเฮ็ดอิหยังวะนี่ เพิ่นแห่อิหยังเข้าวัดเนาะบัดนี้เนาะ เพิ่นแห่กันเข้าวัดบ่ ข้อยก็งงเลยนี่เนาะ กุฏิของพระอาจารย์เพิ่นอยู่ ของอายทานอยู่เนาะ ก็คืออยู่ส่วนด้านนี้ อ้ายถามแหน่ เฮ็ดอีหยังนี่นะ
ฮะ
เฮ็ดหยัง
แห่ต้น
แห่ต้นเข้าวัด
เออแห่ต้นเข้าวัดปีใหม่
เฮ็ดแบบนี้ทุกปีบ่
ทุกปี
หลังจากแล้วปีใหม่แล้วมาเฮ็ดแบบนี้ อ๋อ อ๋อ อันนี้จะเป็นประเพณีของเพิ่นเนาะ ก็คือแล้วปีใหม่เนาะ เพิ่นก็จะมีการแห่ต้นเข้าวัด ເຮັດທຸກປີບໍ່ ຫຼັงแล้วปีใหม่อะไรแบบทุกปี
ละเมอวีเพราะทำไมเธอละเมอ เขาบอกคือคือว่าสิบ่ลอกบ่ลวง มารักแท้ลาให้พระบาทพุ่มพวงจนเจ็บซ้ำในสวงเพราะขโมยละอกเปล่าเยิงจากไปไฟไป สบายเธอแสดงจากแบบของแน่ด้วยธรณีเยอะของเจ้า อันถูกละเมอเธอไอ้ของยาวมีสุขเอาแสดงเอาเก็บมา ตะเพ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ใจไว้เลี้ยวแน่ผู้หญิงคนเดียวนั่นหลายหักหลายแบ่งใจไว้เลี้ยวแน่ผู้หญิงคนเดียวหลายหักหลายแบ่งอายได้เสียหักเองเป็นเพราะหน้าดองน้ำของเสาคือสี มา ย้อนหักสาว ลาวเธอ
หลังจากที่ได้พาทุกคนเนาะไปเบิ่งบรรยากาศอ่า บ้านประชาชนแล้วก็ไปเบิ่งบรรยากาศภายด้านในของวัด คอนใต้เนาะก็คืออยู่ในดอนคอนนี่แหละเนาะก็ถือว่าได้นำพาทุกคนท่องเที่ยวภายในดอนนี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ถือว่าได้นำพาทุกคนไปเบิ่งหลายๆสถานที่เนาะก็ฝากทุกคนติดตามตืมและที่สำคัญเนาะก็ต้องขอขอบใจนำพ่อแม่ประชาชนนำอำนาจการปกครองอ่าอยู่ดอนคอนดอนเดชแห่งนี้แล้วก็ที่สำคัญเนาะก็ขอขอบใจนำเฮือนพัก อ้ายนงซักเนาะที่เพิ่นได้อำนวยความสะดวกได้ให้ที่พักที่อาศัยได้ให้บ่อนอาบน้ำเนาะได้ให้ที่นอนอุ่นๆแล้วก็ได้ให้ที่นอนนุ่มๆแบบนี้เนาะก็คือนี่เนาะก็คือจะเป็นภาพบรรยากาศอยู่ภายในเฮือนพักของเพิ่นเนาะคือดังที่ทุกคนเห็นนี่ ก็จะเป็นเฮือนพักลักษณะเป็นเฮือนพักไม้เนาะแล้วก็จะมีห้องทางเป็นห้องเตียงเดียวแล้วก็เตียงคู่เนาะบรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะดีเนาะละเป็นลักษณะแบบเป็นส่วนตัวส่วนตัวนิดหน่อยนึงภายด้านในเฮือนพักของเพิ่นก็จะสวยงามเหมาะสมเลยเลยเนาะที่เขาจะมาพักมาผ่อนแบบนี้มาหลิ้นมาเที่ยวเนาะหากว่าท่านใดเนาะสนใจที่จะ เดินทางมาเที่ยวในสถานที่ดังกล่าวนี้ก็ฝากไว้นะทุกคนเนาะมาพักอยู่ที่นี่ได้เด้อนี่ก็คือบรรยากาศภายอ่างานพักของเพิ่นเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เพิ่นก็เช็ดเป็นบังกะโลเนาะแล้วก็จะมีเป็นหลังหลังนึงก็จะมีอยู่ประมาณสามห้องเนาะแต่ละห้องก็กว้างขวางมีทั้งห้องพัดมีทั้งพัดลมมีทั้งแอร์จังซี่แล้วก็มีโต๊ะตั้งนั่งให้เฮามีอ่าทุกอย่างเนาะอำนวยความสะดวกทุกอย่างเลยและก็ขาดบ่ได้เนาะก็ต้องขอขอบใจน้ำใจของประชาชนอยู่ภายในดอนคอนแห่งนี้เนาะบ่ว่าจะเป็นบ้านคอนใต้แล้วก็บ้านคอนเหนือแล้วก็ห่างคอนเนาะทั้งดอนเดชนำเนาะก็ให้รับความอบอุ่นเพิ่นก็ได้ความความร่วมมือต่างๆเนาะได้กินข้าวกินน้ำอยู่นำเพิ่นนี่เนาะได้ฝากชีวิตนำเพิ่นนี่หนึ่งคืนหนึ่งมื้อพุ่นแหละเนาะหลังจากนี้ไปก็สิเดินทางกลับเวียงแล้วเนาะก็สิเดินทางกลับเวียงจันทน์แล้วถ้าว่ามีโอกาสเนาะก็จะเดินทางมาเยี่ยมชมมาเที่ยวในสถานที่นี้อีกหนึ่งครั้งเนาะก็คือจะแม่นดอนเดดดอนคอนเนาะก็แม่นอยู่ที่เมืองโขงแขวงจำปาสักนั่นเองเนาะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่หลายๆคนนี่จะพลาดบ่ได้เนาะหากว่าหลายๆคนมักในการท่องเที่ยวแบบนี้บรรยากาศค่อนข้างว่าจะดีเลยเนาะแล้วก็เป็นท่องบอนท่องเที่ยวที่มีเชิงธรรมชาติแล้วก็มีเรื่องราวประวัติศาสตร์ก็คือจะเป็นจุดอ่าจุดกำเนิดหรือว่าจุดที่สมชื่อลือน้ำหั่นเนาะก็จะแม่นเป็นน้ำตกตาดลีผีเนาะก็คืออยู่ที่ดอนคอนพี่เด้อน้ำตกตาดลีผีหั่นบ่แม่นอ่าคอนพะเพ็งเนาะมันคนละอันกันเลยทำให้ข่อยก็คิดแบบนั้นเนาะจนได้มาเองแล้วก็ได้มาสัมผัสเองจึงได้ฮู้เนาะว่ามันคนละอันกันเลยเนาะทุกคนเนาะอ่ะอันนี้ก็ฝากทุกคนที่ตามตืมเนาะในคลิปวิดีโอต่อๆๆไปประทับใจเนาะสุดท้ายนี้เนาะบ่าวเขียวเองก็ขอขอบใจนำทุกๆท่านเนาะที่เข้ามาติดตามและรับชมขอขอบใจทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้มาโดยตลอดเนาะบ่ว่าจะเป็นท่านผู้ชมเนาะทางประเทศไทยทางอ่าบ้านใกล้กันเคียงเฮานี่เนาะแล้วก็จะเป็นท่านผู้ชมเนาะทางอเมริกาทางแคนาดาแล้วก็อีกหลายๆท่านเนาะอยู่ในหลายประเทศเนาะที่อยู่เป็นกำลังใจให้มาโดยตลอดแล้วก็ติดตามมาโดยตลอดเนาะในคลิปวิดีโอนี้ก็จะขอจบไปเพียงเท่านี้เอาไว้พ้อกันใหม่เนาะในวิดีโอถัดไปว่าจะพาทุกคนไปเที่ยวชมสถานที่ใดตื่มแล้วก็พาไปเบิ่งสถานที่ใดตื่มอยู่ในสปปลาวเฮานี่หรือว่าอยู่ในทางภาคใต้ของลาวเฮานี่ก็น่าเที่ยวเนาะก็ขอเชิญชวนทุกคนเนาะมาเที่ยวลาวใต้นำกันถ้าว่ามีโอกาสได้มาสำหรับคลิปวิดีโอนี้บ๊ายบาย